ทุกพื้นที่ ล้วนมีตำนานสยองของตัวเอง Folklore Original Series รวมเรื่องสยองของ HBO Asia บอกเล่าเรื่องราวความเชื่อ และตำนานลี้ลับทั่วเอเชีย สู่ซีรีส์ 6 ตอน จากไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทย รวมทีมนักสร้างหนังมากหน้าหลายตา มาสะท้อนถึงเอกลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละประเทศ
Pikit ka lang.
ย้อนกลับไปในปี 2018 ผู้กำกับมากฝีมือของไทย อย่างเป็นเอกรัตนเรือง ได้นำเรื่องราวของผีปอบมาตีความใหม่ในหนังสุด surreal ที่มีไอเดียว่าความตายคือเวลาที่หยุดนิ่ง
Holy.
ต่อมาในปี 2021 กับซีซั่นที่ 2 ของ Folklore ประเทศไทยขอส่งตัวโดมสิทธิ์สิริ ผู้กำกับที่เคยปลุกตำนานกระสือ สู่รูปโฉมใหม่ในแสงกระสือ ครั้งนี้เขาพร้อมถ่ายทอดเรื่องราวเปื้อนอาถรรพ์ของนายหน้าจัดหาศพ Broker of Death พร้อมตั้งคำถามกับคนดูว่าระหว่างวิญญาณหลอนกับความจน อะไรน่ากลัวกว่ากัน เตรียมสยองไปกับเรื่องราวของมานพพ่อไม้วัย 45 ปี เจ้าของร้านเครื่องรางของขลัง ผู้หลงไหลในการเล่นพนันจนมีหนี้สินท่วมหัว แถมยังต้องหาเงินก้อนโต เพื่อดูแลรักษาลูกสาวที่ป่วยหนัก อย่างเจิน สถานการณ์ที่จนตรอกทำให้ครอบครัวติดหนี้ต้องหาอาชีพเสริมใต้เงามืด เป็นนายหน้าจัดหาศพ หากินกับความตาย ขโมยศพคนตายไปขายต่อให้กับเหล่าผู้มีวิชาอาคม เพื่อไปใช้ในพิธีกรรมสุดวิปริต เสริมอำนาจบารมีให้เหล่านักการเมืองผู้มั่งคั่ง ทางเลือกสายดำนำพาให้สองพ่อลูกได้พบกับเรื่องราวชวนหลอน เมื่อศพรายล่าสุดกลับเฮี้ยนกว่าที่คิด
ของมันหยอกพวกนี้แม่งไม่เคยช่วยเหี้ยอะไรเลย
เพื่อเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของ Folklore ตอน Broker of Death จดอ Just Do It ได้โอกาสสัมภาษณ์ผู้กำกับโดมสิทธิ์สิริ และนักแสดงนำอย่างเจนนิส ไอดอลสาวเสน่ห์ล้นจาก BNK48 และไม่นานมานี้ เธอก็มีผลงานภาพยนตร์ยอดรางวัล Where We Belong
สวัสดีครับผมโดมสิทธิสิริมงคลสิริครับ ผู้กำกับ Broker of Death ครับ
สวัสดีค่ะ เจนนิษฐ์ โอ่ประเสริฐค่ะ หรือว่าเจนนิษฐ์ BNK48 ค่ะ
โอเคครับพี่โดมครับขอถามตรงนี้ก่อนเลยฮะนายหน้าจัดหาศพมันมีจริงใช่ไหมฮะอาชีพนี้
มีจริงนะมีจริงจริงๆมันเริ่มจากนี้ครับผมไปเจอข่าวพวกแบบว่า มีการขโมยศพตามป่าช้านะครับเป็นข่าวภูมิภาคเลยฮะเล็กๆเลยที่แบบว่ามีการขโมยศพแล้วก็เจาะเอาแต่ เขาเรียกปั้นเหน่งอะฮะกะโหลก ผมก็ไปถามไปค้นต่อเลยฮะหาดูว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้มันไปที่ไหนอะไรเงี้ยครับปรากฏว่ามันก็จะมีการรับซื้อนะครับจริงๆคือเขาเอาไปทำเครื่องรางของขลังจริงๆซึ่งประเทศไทยหรือแม้กระทั่งจีนฮ่องกงอะไรนี่ก็ไปถึงเมืองจีนเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเครื่องรางไอ้พวกเนี้ยคือส่งไปให้เศรษฐีที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ มันเป็นสินค้า export ลับๆของไทยยังไง
พอร์ต
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ
Oil from dead woman, a man around you นะ love you.
แล้วพอจะเอาเรื่องพวกนี้มาพัฒนาเป็นบทภาพยนตร์นะฮะมีมุมมองยังไงฮะเลือกยังไงว่าจะเล่า story ที่ตรงไหน
ถ้าสังเกตคือประเทศเราอะฮะเราจริงเรามองไปเนี่ยครับจริงๆความเชื่อเรื่องเครื่องรางหรือแม้กระทั่งไสยศาสตร์อะไรเงี้ยครับ มันอยู่กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะจนจะรวยจะเป็นชนชั้นกลางชนชั้นสูง ทุกคนเกี่ยวข้องกับเครื่องรางของขลังหมดเลยอะไรเงี้ยฮะก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเฮ้ยมันก็น่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่จะเล่าอะไรเงี้ยครับกับคำถามส่วนตัวเนี่ยฮะที่รู้สึกว่าเอ๊ะ มันช่วยคนได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คำถาม 3-4 คำถามเนี่ยฮะกับภาพที่เราเห็นนะฮะ ประกอบกันครับก็กลายเป็นบทหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม มาที่เจนิสครับ บทเรื่องนี้ถึงแม้จะยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ก็ต่างจากที่เล่นมาใน Where We Belong ระดับหนึ่งเลย เตรียมตัวหรือว่า
ค่ะ
research ตัวเองยังไงบ้างครับ
จริงๆด้วยความที่ก็เป็นเด็กวัยเดียวกัน ความคิดเหมือนกัน อาจจะไม่ได้ยากตรงนี้ แต่ว่าจากเด็กขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นเด็กป่วยค่ะ <laughs> แล้วก็ ประสบปัญหาเหมือนกันก็คือทะเลาะกับป๊ามี ข้อแบบคอนฟ lict กัน แต่อันนี้มันมาเป็นในเรื่องของความเชื่อเครื่องราง ตรงนี้มัน relate กับเราได้ค่อนข้างง่าย ก็อาจจะไม่ได้ยากมาก อาจจะไปยากตรง เทคนิคการเล่น ปกติจะเล่น น้อย อย่างในบทซูก็จะเป็นเด็กเก็บกดเก็บความรู้สึกไม่ได้แสดงออก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความกลัวก็จะต้องชัดเจนมากขึ้น
ตอนเราเล่นเราต้องคิดถึงยังไงฮะหรือเราไม่ต้องคิดว่ามันมีผีใช่ไหมเพราะมันอย่างในซีรีส์ที่เราดูมันจะมีฉากที่แบบเรายืนอยู่แล้วมันมีผีอย่างเงี้ย การเป็นนักแสดงเวลาไปเล่นซีนอย่างนั้นนะเราต้องคิดอะไรทำยังไงฮะ
อืมจริงๆมันก็คือคิดนะตอนนั้นเลยค่ะสมมติถ้าอย่างเนี้ยอย่างเราถ้าสมมติมันมีอะไรอยู่ห่างตาแล้วเราเป็นคนกลัวมันต้องคิดอยู่แล้วใช่ปะ <laughs> ใช่ไหมควรหันไหมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไปเลยกับของจริงที่มันเกิดขึ้นค่ะไม่ได้คิดมาก่อนว่ามันจะผีแน่ผีแน่อะไรเงี้ยสมมติถ้าเราเห็นขึ้นมาแบบนั้นจริงๆอ่ะเออเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสมมุติว่าตอนนี้มีผียืนอยู่ข้างหลังครับ
ก็ถ้าคนอื่นเห็นแต่หนูไม่เห็นก็คงไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
จันจัน จัน
ครับ
แล้วพอมันเป็นโจทย์เรื่องนี้มันจะฉันรู้สึกว่ามันน่าจะท้าทายกับการทำหนังทั่วไปตรงที่มันเหมือนเป็นศึกประลองการทำหนังผีของหลายชาตินะฮะเอามาชนกันนะ เออแล้ว พี่โดมมองว่ามันมีความท้าทายอะไรบ้างในการสร้างเรื่องสยองแบบไทยๆให้คนทั่วโลกดูอะครับ
ผมว่ามันคงเป็นเรื่องนี้มั้งครับแชมป์หมายถึงว่ามันคงเรื่องเป็นเรื่องประเด็นมั้งครับ จริงๆแล้วเราหยิบเอาหนังผีเนี่ยเพื่อเป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลัง ที่เป็นดราม่ามากกว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้คงเป็นส่วนที่ทางทีมงานทางผมเองตั้งใจมั้งครับที่อยากให้หนัง horror มันมีความมีมิติสิ่งนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ พูดง่ายๆคือเราใช้ผีเป็นแค่เครื่องมือครับแต่ว่าเรื่องที่เราอยากจะเล่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ต้องมองว่าทำไมของขลังถึงสามารถอยู่ได้กับคนแบบทุกชนชั้นนะคะ
อืมอืม
ถ้าอย่างคนที่ต้องดิ้นรนยากจนอย่างที่บอกเขาอาจจะเพราะแค่พยายามด้วยร่างกายที่แบบทำงานหาเช้ากินค่ำไม่ได้หลับได้นอนแต่ทำไมมันไม่ดีขึ้นเขาอาจจะต้องการรู้สึกว่าสิ่งนี้อาจจะช่วยเขาได้มากขึ้นหรือเปล่า แล้วทำไมคนที่แบบชนชั้นที่สูงอยู่แล้วที่มีมากยังมูยังแบบมีสิ่งของนี้อยู่หรือว่ามันเป็นเพราะ ความต้องการหรือความโลภในแบบจิตใจที่มันอยากได้มากอีกอยากอยู่ต่อไปอีกนั่นแหละค่ะ demand supply แบบว่าที่แตกต่างกันแต่ก็มา lead ที่จบที่ของขลังเหมือนกัน
ความต้องการแล้วก็ความกลัวด้วยครับกลัวที่จะสูญเสียกลัวที่จะไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ฉันว่าพี่สำเร็จแล้วฮะฉันว่าพี่กำลังทำ combo อยู่นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
เอา genre หนังผีมาพัฒนาต่อฉันว่าพี่กำลังทำ combo อยู่ฉันรอดูเรื่องต่อไปพี่เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับคือความอันนี้ก็เป็นความพยายามอยากจะทดลองส่วนตัวว่าจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ
ลำบากหน่อยนะ ลูคีเมียมันจะแพงหน่อย
ได้ครับหมอไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่หนังผีเอามาสร้างความกลัวเหมือนที่พี่พูดไปเมื่อกี้มันเป็นหนังที่พยายามจะพูดถึงประเด็นบางอย่างในสังคมตอนนี้ ฮะประเด็นเรื่องของ ผู้คน เศรษฐกิจการใช้ชีวิตต่างๆนานา เราจะหยิบประเด็นอย่างนี้มาเล่าในความสยองขวัญได้ยังไงให้มันกลมกลืนไปด้วยกันฮะมี เคล็ดลับอะไรฮะ
ผมมองว่าจริงๆมันคงเป็นเรื่องเดียวกันครับ หมายถึงว่า
อืม
มันก็สยองขวัญนะครับ <laughs> หมายถึงว่า ถ้าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างที่ เราก็ไม่ได้อยากทำเพื่อเงินเพื่อความอยู่รอด ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงไม่ช่วยเราเลยอะไรเงี้ยฮะผมคิดว่าเรื่องสองเรื่องนี้มันเบลนกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ มันเป็นเงื่อนไขของมนุษย์เลยฮะเรากลัวอะไรฮะเรารู้สึกไม่ secure กับอะไรอะไรเงี้ยฮะ เรากลัวผีเรากลัวความยากจนผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะฮะไม่ต่างกันกับการที่เราต้องกลัวผีอะไรเงี้ยฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังผีที่เป็นแค่หนังผี มาหลอกอะค่ะรู้สึกเป็นหนังที่ทำให้เราได้ คิดตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันแบบพอเป็นเรื่องสยองขวัญที่แบบถ้าในเฉพาะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเครื่องรางนั่นแหละค่ะ มันมาคู่กันอยู่แล้วคือ demand supply เนาะ <laughs> ถ้าไม่มีความต้องการของขลังมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องมองว่าทำไมสายมูถึงต้องมานั่งมูหรือว่าแบบแค่ความพยายามมันไม่ช่วย ให้มันดีขึ้นในสถานการณ์ หรือประเทศที่แบบพยายามยังไงก็ไม่พอยังไงก็ไม่ดีขึ้นเราเลยต้องหันไปพึ่งสิ่งพวกนี้หรือเปล่า อย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวหาอะไรคุมไว้ อย่าให้ใครมายุ่งเด็ดขาด
อยากให้แต่ละคนฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับเริ่มที่พี่โดมก่อนครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับทางผมกับทางนักแสดงทุกคนนะฮะก็ตั้งใจที่จะทำมันนะครับแล้วก็มีคำถามผ่านหนังที่เราตั้งใจที่จะ ถามคนดูอะไรเงี้ยครับถ้าคนดูได้ดูมันแล้วก็ไม่รู้สิอาจจะมีคำถามเหมือนเราหรือเปล่าหรือมีคำตอบที่หนังกำลังถามอยู่อะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะก็เลยอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้ดูกันครับ
สำหรับหนูก็ถือว่าเป็นหนังผีเรื่องแรกเลยนะคะก็อยากให้มาดูเพราะว่าก็เป็นความท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องใหม่มากสำหรับหนูแล้วก็ถือว่าทลายกำแพงการแสดงไปอีกขั้นหนึ่งและอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นหนังผีที่แค่หนังผีรับรองว่าคนที่ดูก็จะได้อะไรมากไปกว่าความกลัวแน่นอนค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ HBO GO ด้วยก็ฝากสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ
ฉันเชียร์ฮะตอนนี้ฉันว่าน่าจะเป็นหนังไทยฉันชอบสุดเรื่องหนึ่งในปีนี้ฮะ
ว้าว
ใช้คำนี้แหละใช้
โอ้ขอบคุณครับ
ชอบมันชอบชอบมากพี่ทำสำเร็จมากดีกันทั้งคู่เลยโอเคครับขอบคุณมากครับทุกคนเชียร์มาก
ครับ สวัสดีครับ
สู้ๆฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ไปทำอะไรมาอีกอะ
Folklore Broker of Death ดูได้แล้ววันนี้ที่ HBO GO เท่านั้น และพบกับตอนใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มตรง
ขอสั้นๆก่อนจากกันไปหนึ่งคำถามตอบพร้อมกันนะ ความจนกับผีอันไหนน่ากลัวกว่ากันครับหนึ่งสองสาม
ความจบ
พอกันครับ
<laughs>
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ระหว่างวิญญาณหลอนกับความจน อะไรน่ากลัวกว่ากัน ถ้าคุณชอบดูซีรีส์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ชวนผวากว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย